ก็เป็นภาพที่ไม่ได้ออกสื่อนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่โคกหนองนา ณ บริเวณพระตำหนักเรือนต้น พระที่นั่งวิมานเมฆ พระราชวังดุสิต โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร โดยเสด็จและทรงร่วมขุดดินริเริ่มโครงการโคกหนองนาด้วย และในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีก็ได้โดยเสด็จด้วยนะคะ ก็เป็นภาพน่ารักมากๆเลยนะคะ สายใยรักครอบครัวนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ภาและองค์ชายทีปังกรพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ ก็ช่วยกันขุดช่วยกันทำนะคะ น่ารักมากๆ เป็นภาพที่ปลื้มปิติอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แอดก็ได้นำภาพมาให้ชมนะคะ ก็ขอบคุณภาพจากโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ ที่นำภาพนี้มาเผยแพร่นะคะ แอดก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ